โอ้สายกล้ามสายกล้ามสายกล้าม ขนอุปกรณ์นะครับพรุ่งนี้เทสร่างกายนะครับ ฟูบนะฟูบเอาไปลุกนั่งแล้วก็ดันพื้นนะครับลุกนั่งดันพื้นเอาไปลองนะครับ ทีมงาน ทางคุณหายังไงทางคุณอ่ะ หายังอ่ะ ได้ป่ะป๋า ฮะ อ๋อเขาคือผ้ากันหอบเอาเป็นถุงเป็นถุง
หอบจังไงเนี่ย
มาสวยด้วยเนี่ย โอ้
มันโบโลนหรือเศร้าโลนแล้ว
แซ่บบ่ป๋าเขาว่าต้นนี้แซ่บบ่
พอกินอยู่เนี่ย แซ่บกว่าต้นอื่นอยู่ มันมีต้นเดียวเลยอยู่โคกแถวนี้นะ มะกอกนะ
แม่นบ่ เขาเอาหน่วยเขาเบิดเลยบ่ โอ้นี่ครับต้นมะกอกนะฮะเนี่ย ต้นมะกอกครับผม ต้นนี้เขาว่ามันหวานแซ่บ
มันสมแซ่บ
สมบ่
เปรี้ยวแซ่บเปรี้ยวมันหอมดี
โอ้นี่นะครับต้นมะกอกนะครับเนี่ยกอกให้เบิดดิเนี่ยต้นนี้ใหญ่เนี่ย
มันมีต้นนี้ละใครของหมู่แถวนี้นะ
เหมือนเป็นสม ขุมทรัพย์เลยเนาะมีแต่คนมาแย่งกัน <laughs> เสาแรงผมก็เห็นแต่ใครขี่รถมาเนี่ยมานี่ นี่นะครับโอ้พุ่นนะ
คือว่าหน่วยแล้วมั้งนี่
ต้องถามมันล้นนั่นว่าเอาไอ้ดิบๆบ่ได้เห็นบ่
บ่แล้วตอนนั้นมันโลนเนี่ย
มันจังสุกจังแซ่บ
มันแซ่บ
โอ้ผมเคยกินบ่เนาะพี่น้องเคยกินบักกอกสดๆบ่ครับเนี่ย จักปีละป๋าต้นเนี่ย
โอ้20-30 ปีแล้ว
พร้อมหน่วยเพิ่นบ่ โอ้ประมาณ30 ปีนะเก่าแก่มากนะต้นนี้ ได้บ่ได้บ่ ให้เก็บให้เบิ่งจังไว้ดูหาดู
ไอ้น้อยเดียวนี่
ใส่ เดี๋ยวเราไทยหน้าปกนะ เบิ่งกล้องนะ
นี่เลยน้อยเดียวนี่
โอเค โอ
สูบ้ยาสูบยาสูบยา
ติดยาติดยา <laughs> ได้อีกให้จักหน่วยนะจักหน่วยนะ
มันบ่โลนก็บ่ได้สิ
เอาหาเขี้ยวเนาะ ลมแห้งไปนี่ว่าปกลงมานี่บ่
ว่ามันล่มเหนือจังมา คนได้ก็ล่มปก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 
ว่าถ้ามีหนอนนี่บ่ได้เล่นมา เสียเนาะ โอ้ อันนี้ก็เสียบ่ปะ
ไปเบิ่ง
ได้ปะได้ไหม
ได้ซ้ำนี่นี่แหละซ้ำนี่แหละเขากินกันน่ะ
พอกินเตะ
เออซ้ำนี่แหละ
หอมไม่ติดมือเลยว่ะ
มันอันนี้มันสุกเต็มที่เลยไปหอดใส่ตำ อันไหนก็ได้ใส่แก้ว
บีใส่เลย
บีบใส่แก้วใส่
ตำกุ้งตำกุ้ง
ได้ทุกอย่างตำกุ้งตำบักหุ่ง ตำแก้วปลาร้าบอกปลาร้าบองได้เบิดไอ้พวกนี้นะบักคอกนี่ มันก็คือสมธรรมดาเฮานี่
เว้ยห้องยางหาก็ได้อีกนี่
ไปย่างหาจังซี่แล้วแต่ฟังมันปกลง
สายตาอาจารย์เนี่ย นี่นะครับอยู่ในหน่วยนะอยู่ในหน่วยจะอยู่ หลังศาลพระภูมินะหลังศาลพระภูมิปู่สุข ตอนเข้ามาด้านหน้านะครับต้นจะอยู่ตรงนี้ ประมาณ30 ปีนะครับต้นนี้ ดูลำต้นนะลำต้นใหญ่มาก ออกปีละเทื่อป่ะป๊า ออกช่วงก้อนปีใหม่ป่ะ
นี่ละนี่ละเดือนนี้ละ
ลำต้นนะนี่ ลำต้นใหญ่มาก คนโอบนาสิบ่เบิด
วิธีการนี่ละ
ไม่ท่วมแล้วเนี่ย
สองโอบพุ่นเนาะ
สอง
คนมันหลายพี่น้องหลาย
หาจังไว้เอาจังไว้เอา
นี่ไอ้ เนี่ย ค่อยกับหอกกับมันแซ่บ
กระลอกป่ะ
กับหอกหรือบางมันสิกินจังซี่ มันบ่ก็หอกกับบางนี่สองอย่าง
บางบางบาง
ที่แม่นบางเลยกิน
บางหลายอยู่หนึ่งได้นี่
เนี่ย
อ๋อมาแทะกินตรงนี้นะเฮ้ย
มาแทกกินใช่หรอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ ยเฮ้ย
เจอแล้ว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 
โอ้หมาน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 
เจอแล้ว นี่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 จะเอา
โอ้เอามาดมนะมาดมมั้งนะสดๆเลยครับเนี่ย
ต้นนี้ก็บ่เท่าไหร่
ยังบ่ถูกปานไหน
ยังมาสุกเลย
ต้องไปบ่มกันอีก
เอาไปจะขึ้นหนึ่ง
คืนหนึ่งครับเนี่ยโอ
ไปทบเอาใส่ถุงไปจะขึ้นหนึ่ง
้ เฮลั่นเลยเฮลั่นเลย
ได้เงินเห็นมั้ย ยางไปยังมากกับพ่อเด้
หาถุงมาไหมหาถุงมาใส่ไหม โอ้นี่ครับประกอบใส่ตำหุงได้ป่ะเนี่ย
แต่ใช้ตำบักหุ่งนั่นละก็เอาไป
ตำหุงใส่ป่นเนาะ
ไปพูดได้แก้วได้ปะ ประเภทแนวกินนะ
โอ้หอมทะลุจอเลยเนี่ย จับอยู่นี่อยู่หน้ากล้องนี่ก็ยังหอมครับผมพ่อพี่น้องหอมครับหอมเนี่ย
แก้วประกอบที่นี่นะ เดี๋ยวโฆษณาหลายได้บางนึงก็มาหลายเก็บเอา
โอ้ อ๋อก็ลองโปรโมทนะ โอ้ได้ถุงหนึ่งแล้วไหม
นี่ใช่แล้ว แต่หาเสียหาหน่วยแล้วใกล้จะพอแล้ว
เอาอีกเอาอีกลมมาแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
อยู่แถวนี้แหละมันก็จะคอยปกลงอยู่นี่ละ
นี่ผ่านวะเนี่ย
มานี่ละทีนี้
โอ้ยยางขวมงาขวมหลังปลาก็ได้
เอ้ย มันไม่เห็นยังไงในตาคนยางไปยางมาพ่อดิ นี่งามมาหอดพี่เนี่ย งามมาหอดพี่ อยู่ในนี่ก็สิมีอยู่นี่
โอ้10กว่าหน่วยละ
อยู่ในกองนี่
10หมากแล้ว
ย่างได้มากกับพ่อมันที่แล้ว แล้วก็ย่างเร็วก็บ่ได้เด้บางอันมันก็
เดี๋ยวเหยียบดิ
ตกลงไปมันก็ไปซ่อนใบตองไว้หั่นมันก็บ่เห็น
อีกหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งอะ
เอามา
หา ไอ้กองนี่ด้วย
เดี๋ยวมันก็ปลุกแล้วจะน้อยนะ มันจะปลุกที่ไหนบดมือ แต่ยามมันเช้าจังมาจังหลาย แต่ว่าก้อนหมูเขาที่เขาก็เหยียบน้ำที่
เราต้องเบิ่งว่างามันฮอดไสเนาะ
งามันฮอดไสเขาฮอดนั่น
ต้นนี้ผมปลูกกับหัวหน้าหมอด้วยเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้ กับจ่าบูม15 ปีละแต่มาบรรจุไหม
เจ้าว่าบรรจุไว้ต้น กองต้นนี้ก็สิซ้ำนี่แล้วนี่
อันนี้ต้นหยังป๋าเพิ่นต้นหยัง
อันนี้ก็เอิ้นต้นใน อิหยัง
ต้นยางบ่
อ๋อไม้กระบาก
กระบาก
ไม้บาก
ไม้บากต้นบากต้นบาก ขึ้นตรงดิ่งดีตรงดิ่ง
ตรงก็ไม้ยาง มันตระกูลใกล้ๆนั่นน่ะ
เอ้ยใบมันคือไม้ยาง
ไม้กระบากมันน่ะบ่ได้ดีคือไม้ยางเท่านั้นล่ะ
โอ้ยไปเหยียบนี่
จังซั่นแล้วมันหาบ่เห็นก็เหยียบถิ่มซั่นน่ะ มันคนมันย่างกายพอดีมันตกปุ๊บมันก็ไปซ่อนในใบตองเขาบ่เห็นก็เหยียบ
อ๋อน่าสิเบิดลมแล้วไป
บ่เบิดลมมันก็โลนคือเก่า
นู่นนะครับโอ้ทั้งงามันบักหลายแต่ว่ามันยังบ่สุก มันดิบอยู่
ถ้ามันบ่สุกมันก็บ่แซ่บคันบ่หล่นบ่แซ่บเด้อบ่กรอบ
เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วเนาะมาเพิ่งป๋าเพิ่นหาบักกอก หาครับ
หาบักกอกพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆ
บ่ได้ไปใส่ป่นใส่แก้วกินบ้านเฮานี่อีสานบ้านเฮา
ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ